ในรัชสมัยของจักรพรรดิเล่าเซียนแห่งโจกกซึ่งตรงกันกับรัชสมัยของจักรพรรดิโจยอยแห่งวีก๊กนั่นคือยุคสามก๊กขงเบ้งนำกำลังทหารหลายสิบหมื่นบุกเข้าไปเพื่อเขมือบกลืนกินวีก๊กโดยมีเจตนารมณ์ในการรวมแผ่นดินตามปณิธานของอดีตจักรพรรดิเล่าปี่ ขงเบ้งโดยความช่วยเหลือของเกียงอุยสามารถที่จะยึดครองสามหัวเมืองที่มีความสำคัญสำคัญของวีก๊กไปได้เป็นที่เด็ดขาดจักรพรรดิโจยอยไม่สบายพระทัยจึงได้ทำการส่งให้โจจินซึ่งเป็นพระญาติของพระองค์มาเป็นแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายวีก๊กแทนแฮหัวหลิมราชบุตรเขยที่หนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่กับชนเผ่าเกียงแบบหายจ้อยโจจินยกกองทัพใหญ่มาพร้อมกับอองลองขุนนางชั้นผู้ใหญ่เสนาบดีชั้นผู้ใหญ่มาเป็นกุนซือให้ทำการตั้งค่ายอยู่ริมแม่น้ำอุยโหฝั่งทิศตะวันตกบริเวณข้างเคียงคือเขาฉีซานณจุดนี้เป็นจุดที่มีความใกล้ชิดใกล้เคียงนะครับกับการวางค่ายของขงเบ้งแห่งจกก๊กในวันพรุ่งรุ่งขึ้นกองทัพอันเกรียงไกรของจกก๊กและวุยก๊กก็มาประจันหน้ากันทหารฝ่ายจกเห็นความยิ่งใหญ่และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกองทัพฝ่ายวุยที่นำโดยแม่ทัพใหญ่อย่างโจจินก็เกิดความขั้นครามในหัวใจเป็นยิ่งนักเสียงตบเท้าลงพื้นพสุธาปังปังปังธงทิวปลิวไสวเสียงตีกลองศึกลั่นกลองรบสนั่นทั่วทางท้องน้ำพสุธานภากาศโจจินสั่งทหารตั้งแถวพร้อมรบประจันหน้ากับกองทัพอันยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฮั่นใหม่ที่มีเฉิงเซี่ยงสมุหานายกขงเบ้งเป็นแม่ทัพใหญ่หลังจากนั้นกุนซืออองลองในวัยเจ็ดสิบหกปีตามแผนที่ได้วางแผนไว้กับโจจินแม่ทัพใหญ่ก็ได้ทำการขับม้าออกมาตัวหนึ่งที่หน้ากองทัพของวุยก๊กที่เกรียงไกรยืนม้าประจันหน้ากับกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของฝ่ายจกก๊กแล้วทำการตะโกนดังลั่นไปทางกองทัพฝ่ายจกก๊กว่าขอให้แม่ทัพใหญ่ฝ่ายศัตรูมาเจรจากันหน่อยสิเฮ้ยหลังจากนั้นก็เกิดความเคลื่อนไหวในกองทัพฝ่ายจกก๊กโดยทหารย่านกลางทำการแหวกออกมาเป็นสองข้างด้านซ้ายและด้านขวาและมีคนที่ขี่ม้าศึกออกมาสองคนคนแรกคือกวนหินเมื่อควบออกมาแล้วไปยืนทางด้านซ้ายอีกคนหนึ่งคือเตียวเป่าเมื่อควบม้าออกมาแล้วก็ไปยืนทางด้านขวาหลังจากนั้นนายทหารคนสนิทของท่านเฉิงเซี่ยงขงเบ้งแห่งราชวงศ์ฮั่นใหม่หรือจกก๊กควบม้าออกมาด้านหน้าแล้วมีรถศึกตามมากงล้อรถศึกเคลื่อนตามนายทหารคนสนิทมาในรถศึกนั้นมีชายที่ถือพัดขนนกโบกนิดสะบัดหน่อยนั่งอยู่บนรถศึกขยับออกมาอยู่ตรงย่านกลางของกองทัพฝ่ายศัตรูคนผู้นั้นก็คือสมุหานายกของราชวงศ์ฮั่นใหม่จกก๊กอย่างจูกัดเหลียงขงเบ้งพัดมา ขงเบ้งมายืนประจันหน้ากับอองลองอยู่หน้ากองทัพนั่งรถศึกอย่างสง่างามโดยเมื่อขงเบ้งทำการอ่านภาษากายของอองลองแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่อองลองขุนนางผู้นั้นต้องการก็คือ <laughs> อยากจะดีเบตกับข้าใช่หรือไม่มามาดีเบตกันขงเบ้งจึงได้ทำการจัดเตรียมนะครับแผนการในการดีเบตเอาไว้ในใจของขงเบ้งเพื่อเตรียมประทะฝีปากกับประทะคารมกับเจ้าอองลองตัวดีหลังจากนั้นขงเบ้งกับอองลองก็ทำการคำนับกันตามธรรมเนียมคำนับคำนับอองลองกุนซือฝ่ายวีก๊กได้เริ่มพูดก่อนนะครับได้เริ่มเจรจาก่อนการดีเบตเริ่มต้นจับเวลาโดยอองลองกุนซือฝ่ายวุยนะครับก็ได้เริ่มพูดไปก่อนว่าข้าอองลองได้ยินชื่อเสียงของขงเบ้งมานานแล้วเมื่อเห็นเจอตัวจริงตัวเป็นๆก็วันนี้แล้วแหละ <laughs> นับเป็นบุญนับเป็นบุญแต่ข้าอองลองก็แอบงงงงเป็นไก่ตาแตกเลยก็ว่าได้ได้ยินว่าเจ้าขงเบ้งนะเจ้าเป็นคนฉลาดไม่ใช่หรือแล้วทำไมยังฝืนลิขิตฟ้านำกองทัพมาเช่นนี้อีกขงเบ้งจึงได้ทำการเหน็บแนมกลับไปยังอองลองว่าเอ้าท่านอองลองท่านจะงงอะไรกันเล่าก็ข้าขงเบ้งได้รับพระราชโองการให้มาปราบกบฏแห่งแผ่นดินอย่างเจ้าไงอองลองอองลองเจ้าไม่น่างงเลยอองลองก็เลยบอกว่างงอะสิจะไม่งงได้ยังไงไม่งงก็จะงงมากอองลองให้เหตุผลไปว่าก่อนหน้านี้ในใต้ฟ้าของราชวงศ์ฮั่นนับตั้งแต่ในสมัยของรัชกาลจักรพรรดิฮวนเต้และจักรพรรดิเลนเต้เกิดอนาธิปไตยความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายประชาชนลุกฮือขึ้นมาเป็นพวกโจรพวกผ้าเหลืองต่างคนต่างอยากจะเป็นใหญ่กันเสียเดียวอยู่ดีไม่ว่าดีอยู่ไม่เป็นสุขทั้งอ้วนเสียวอ้วนสุดเล่าเปียวและก็ลิโป้แต่ท่านโจโฉ ท่านผู้เป็น founder ผู้ก่อตั้งราชวงศ์วุยของเราสามารถปราบได้เสียหมดสิ้นยังความผาสุกให้กับพี่น้องประชาชนราษฎรดังนั้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างถึงที่สุดสุดๆประชาชนทั้งหลายจึงแจ้ซองยกย่องและสถาปนาให้พระองค์นั้นขึ้นเป็นใหญ่โดยไม่มีการบังคับขู่เข็นแต่อย่างใดไม่มีใครโดนขู่เข็นเลยหลังจากนั้นราชโอรสพระราชนัดดาของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์ต่อมาสืบราชสมบัติก็เป็นที่สมควรแล้วเป็นที่สมควรแล้วแล้วอองลองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็ทำการปรามแกมเกลี้ยกล่อมไปยังจูกัดเหลียงขงเบ้งว่าท่านขงเบ้ง <laughs> ท่านก็ดูเป็นคนมีสมองเป็นคนฉลาดอยู่เหมือนกันไม่ใช่หรือเหตุไฉนกันเล่าท่านจึงฝืนลิขิตฟ้าเห็นผิดเป็นชอบแต่ข้าอองลองจะบอกอะไรท่านอย่างหนึ่งนะ <laughs> ถ้าท่านกลับตัวกลับใจในตอนนี้ก็ยังพอทันยังพอทันไม่เช่นนั้นจะต้องแหลกสลายแน่เจ้าขงเบ้งเป็นผุยผงเท่าธุลีก็ไม่ปานขงเบ้งนี่เช่นนั้นก็รู้ว่าอองลองนั้นพยายามที่จะแดกดันแล้วก็เกลี้ยกล่อมในเวลาเดียวกันจึงได้ตอกกลับไปยังอองลองอย่างดุเดือดว่า อองลองเจ้าเองก็เป็นข้าเก่าของราชวงศ์ฮั่นตระกูลแซ่เล่าแล้วเหตุไฉนกันเล่าเจ้าจะมาพูดกล่าววาจาสามหาวไร้แก่นสารเช่นนี้อันการที่บ้านเมืองนะวุ่นวายนั้นก็เกิดขึ้นมาเพราะขุนนางอย่างเจ้าขุนนางกังฉินที่ช่อฉนโกงกินบ้านโกงกินเมืองมีการซื้อขายตำแหน่งกันจ้าละวันคนทำงานไม่เป็นก็พวกประจบสอพลอได้ดิบได้ดีกันทั่วหน้าอย่างท่านอองลองนี่ก็ใช่ว่าชื่อเสียงจะดี ท่านเองก็ทำงานมานานก็ควรช่วยทำนุบำรุงราชวงศ์ฮั่นแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นกลับไปช่วยพวกกบฏแซ่โจจนราชวงศ์ฮั่นที่มีอายุยืนยาวประมาณสี่ร้อยปีต้องล่มสลายลงน่าเสียดายน่าเสียดายบัดนี้ข้าขงเบ้งได้รับรับสั่งพระบรมราชโองการของฮ่องเต้ราชวงศ์ฮั่นในยุคปัจจุบันที่ไปตั้งอยู่ที่เสฉวนให้มาปราบกบฏอย่างพวกเจ้ามาปราบขุนนางจอมปลอมอย่างพวกเจ้าอย่างเจ้าอองลองขอให้เจ้ากลับไปนั่งคิดนอนคิดกลับไปทบทวนสิ่งที่ข้าขงเบ้งได้บอกเจ้าไปในครานี้แล้ววันพรุ่งรุ่งขึ้นก็คือวันพรุ่งนี้เราค่อยมารบกันให้เด็ดขาดไปเสียเลยอองลองได้ยินเช่นนั้นครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับก็เกิดอาการเจ็บจี๊ดที่กระดองใจเป็นยิ่งนักเจ็บปวดใจดำเป็นยิ่งนักจนอองลองนั้นแหงนขึ้นฟ้าด้วยความเจ็บปวดร้องลั่นออกมาอย่างสุดขีดว่าอากอักอักแล้วอองลองก็ร่วงหล่นลงจากหลังม้าตกม้าลาโลกไปแบบไม่สมัครใจตรงหน้าตรงนั้นต่อหน้าผู้คนและกองทัพทั้งสองฝ่ายทหารทั้งหลายเห็นอองลองตกจากหลังม้าเกิดอาการตกใจเป็นยิ่งนักขงเบ้งเห็นสภาพของอองลองที่ดูไม่จืดจึงได้ตะโกนไปยังโจจินที่อยู่หน้าทัพของฝ่ายวุยว่าโจจินคราวนี้ข้าขงเบ้งจะไว้ชีวิตเจ้าก่อนเจ้ากลับไปวางแผนวางแผนให้ดิบดีในคืนนี้และวันพรุ่งนี้เรามารบกันให้รู้ดำรู้แดงไปเลยนะโจจินโจจินได้ยินสิ่งที่ขงเบ้งพูดเช่นนั้นก็เออถอยทัพเข้าค่ายขงเบ้งก็สั่งถอยทัพเข้าค่ายทั้งคู่ก็ต่างแยกย้ายกันกลับเข้าค่ายเพื่อรอทำการรบในเพลาในโอกาสต่อไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็เป็นจุดจบของคังคกนะครับอย่างอองลองครับคังคกขึ้นวอโดยแท้เลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็ยังมาไม่มีความภักดีนะฮะแล้วยังมีหน้านะครับที่จะมาพูดแบบนั้นอีกเนี่ยนะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองใช้วิจารณญาณดูแล้วกันนะครับว่าอองลองทำนั้นเหมาะสมหรือไม่ขงเบ้งก็ได้ปราบอองลองนะครับด้วยคำพูดนะฮะใช้วาจานะครับจนกระทั่งอองลองนั้นเจ็บปวดหัวใจนะมันก็คงจะมีอะไรอยู่ในจิตใต้สำนึกของอองลองเหมือนกันนะครับแต่ไปกระตุกกระตุ้นตรงนั้นเข้าแล้วอองลองเองก็อาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็น่าเห็นใจ นะครับเอาเป็นว่าเอางี้ก็แล้วกันจะเห็นใจไม่เห็นใจก็สุดแท้แต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับที่จะติดตามรับชมรายการสามก๊กพอดแคสต์ใน อี พี ต่อไปด้วยตอนนี้กำลังเข้มข้นขงเบ้งกำลังยกทัพไปปราบวุยนะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับจะได้กลเม็ดเด็ดพรายได้กลยุทธ์อะไรอย่าลืมติดตามรับชมกับรายการสามก๊กพอดแคสต์กับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะฮะแล้วก็สบายดีพี่น้องชาวสปปลาวนะครับเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะใครยังไม่กด subscribe กดเลยนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ เมื่ออองลองท้าทายยอดกุนซือ สนทนาเรื่องระบือ หลายศตวรรษ แต่เจ้ากรรมพลาดพลั้ง เจ็บใจหนัก เลยจับพลัดจับผลู มิรู้ลืม